ในการสอบรับราชการยุคนี้นะคะทุกคนข้อสอบเนี่ยเขาวัดอะไรจากคนที่เข้าห้องสอบบ้าง อ่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะสิ่งแรกที่เขาจะวัดก็คือความรู้ความเข้าใจความจำการวิเคราะห์เป็น นี่คือสิ่งที่เขาจะวัดหลักๆเลยนะคะ อ่านหนังสือไม่ใช่แค่อ่านครบทุกเนื้อหาอ่านแล้วเข้าใจอ่านแล้วจำได้ แค่นี้ยังไม่พอค่ะ เพราะนอกจากที่เขาจะวัดแค่นี้แล้วมากกว่านั้นคือวัดความแม่น อะไรที่ต้องแม่น อ่าบางทีเนี่ยอันนี้ลองเคยเจอเลยนะ ประสบการณ์ตรง อ่านแล้วจำได้เข้าใจด้วยพอไปถึงในห้องสอบข้อสอบมันก็จะออกแบบ คล้ายกันอะ เปลี่ยนบิดคำแค่นิดเดียวนี่แหละที่บอกว่าแค่รู้แค่เข้าใจแค่จำได้ ไม่ได้ทำให้เราทำข้อสอบได้ทุกข้อสิ่งที่จะวัดได้เหนือกว่านั้นคือจำให้แม่นด้วย และจำเฉพาะที่ต้องจำให้แม่นเท่านั้น ไม่ใช่จำแม่นทั้งหมด เสียเวลาสิคะเปลือง memory ด้วยค่ะข้อที่สองอย่าเอาประสบการณ์ที่เคยเจอหรือเธอและเขาเคยเล่าให้ฟัง มาตอบในห้องสอบเพราะว่าแต่ละหน่วยงานในหลักปฏิบัติของเขาเขาอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะตามระเบียบอาจจะไม่ได้แบ่งเป๊ะๆตามงาน แต่เขามีวิธีการบริหารจัดการในหน่วยงานของเขาแบบนั้นให้มันง่ายที่สุดหรือให้มันลงตัวมากที่สุด ดูระเบียบ ให้ชัดๆข้อสุดท้ายค่ะบริหารเวลาให้เป็นไม่ตื่นเต้นตระหนก กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวสภาพแวดล้อมหรือสังคมรอบๆตัวเรา